สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
หม่อมห้าหยอย
หม่อมห้าหย่อย เป็นท่าวอร์มแบบ Victoria's Secret ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากน้องบีมนี่
ตอนรีบอร์ดจบไปแล้ว ประธานยังไม่มาเลยค่ะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเพื่อนเลี้ยวแล้ว
เลี้ยวไหนมึง
เลี้ยวเข้าอะไรไงตรงตอแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอยู่ กูรอดูอยู่ กูรอดูอยู่ เก่งมากกันยังมาคนเก่ง อืมสิบโมงพอดีเลยถึงพอดีเลยจ้าสิบโมงพอดีเลย นี่ทรายสวยน้ำใสมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ
มันมืดอะ
น้ำทะเลเป็นสีแดง ตามมาเลยค่ะ
ไป
ทุกคนคะคลื่นแรงมากเลยนะคะ ระวังค่ะ ตากล้องระวังจมน้ำนะคะ โอ้ my god ทุกคนคะน้ำเย็นมากเลย โอ้ตายแล้ว หนาวมากเลยค่ะทุกคน นึกว่าน้ำอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเนี่ย
ไปครับไปครับ
อืมทุกคนคะ น้ำไหลเชี่ยวมากเลยค่ะ ระวังนะคะระวังจม ก็ใครว่ายน้ำไม่เป็นอย่ามานะคะที่นี่ ทุกคนคะไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนยี่เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ไปหลบไปหลบข้างหลังนู้นไปหลบข้างหลังนู้นหลังสีเขียวอะ วิ่งบีมวิ่งเออ สรุปไม่ได้มาถ่ายไหนนะ
สวัสดีค่ะคุณกิติค่ะที่ฉันถามปณีขอรายงานค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชายแดนปากใต้นะคะ ช่วยด้วยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะระเบิดแรงมากเลยค่ะทุกคนคะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับธนบุรี เอฟ ซี ก็ตอนนี้กำลังแข่งกับสุโขทัย เอฟ ซี นะครับทุกคนผมเป็นโค้ชนะครับรับบทเป็นโค้ช นี่ครับทุกคนดูสิครับดูเขาเล่นกันครับแข่งขันมากครับทุกคนโอ้ดูสิครับเป็นไง
วู้
โอ้หน้าดำทั้งแข้งเลยครับทุกคน ไหนไอ้เหี้ย ครับคุณนึกก่อนเล่นอะไรต่อดี มายัง <laughs> มึงมันมาแล้วยัง
สวัสดีครับผมเป็นนักเตะของสโมสรที่คุณบีม
ผมรับบทเป็นโค้ชครับ
เป็นโค้ชครับ
เป็นไงบ้างครับคุณมุกแมตช์นี้
เอ่อค่อนข้างเหนื่อยครับวิ่งเอ่อประมาณรอบสองรอบสามรอบเป็นร้อยรอบเลยครับ
ไอ้เหี้ยโค้ชวิ่งเยอะกว่านักกีฬาครับตอนนี้ เหนื่อยไม่ไหวครับ
<laughs> เออทั้งสนามนะครับมีนักกีฬาของคุณบีมแค่คนเดียวครับ
การจะพาจังมาใหม่นะครับเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ครับ
เรารอรถเมล์นานมากเลยตอนนี้ยังไม่มาสักทีเลย เราว่าจะนั่งกลับบ้านที่โขทัยนะแต่รถเมล์ยังไม่มาเลยเราเสียใจมากเลยร้อนมากเลยเนี่ยรถเมล์ก็ไม่มาสงสัยจะเสียอยู่แน่ๆเลย
กลางสนามรีวิวรีวิวยาวรีวิวยาว
ตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวสนามหญ้าที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ไปครับ
โอ้หญ้ามีความชื้นเล็กน้อยนะครับมีความเขียวสีเขียวที่สวยเป็นสีเขียวมรกตนะครับมันอยู่ในทะเลเลยครับทุกคนแต่ว่ากินไม่ได้นะครับใครอยากใครจะกินอย่าหาทำนะครับทุกคนนะครับนะครับนะครับ แรงมือค่ะท่านประธานมาถมเลยค่ะ โอ้ยร้อนอะโคตรเหนื่อยมากเลยตอนนี้
ครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับกับคนคนนี้
พูดไปเราจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตอนนี้ในกล้องที่เรา
ทักทายแฟนคลับเร็ว
มึงแล้วเพื่อนจะได้ยินไหม
นัดกี่โมงก็ตะโกนดิ นัดกี่โมง
คุณห้าวันนั้นกี่โมงคะ
เก้าโมงครึ่ง
ตอนนี้กี่โมง
สิบโมง
รีบถ่ายดิตัด
ไอ้เหี้ยยืนมอง
เป็นไงครับกับประธานคนนี้ครับ
วิ่งเก่งมากครับ
วิ่งเก่งดีมากครับ
กูเห็นถ่ายมาห้านาทีก็วิ่งไปแล้วว่าสี่นาทีดอก อีกหนึ่งนาทีก็คือแนะนำตัวอี
ฝากฝากอะไรกับน้องๆที่จะเลือกแล้วหน่อย
อย่าเลือกเลยใครอยากให้สีดีอะ กาไม่โอลงคะแนนเสียงดีกว่า
มันต้องเลือกบอกดีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อ๋ออ๋อลืมโปรโมทไอ้เหี้ย
เบอร์หนึ่งนะคะ
เออ
เบอร์หนึ่งบัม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  นะคะ
มึงยิงปืนดิ
หมู
โวยว่าที่ชิบหายไอ้เหี้ย
อ่ะตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้วไปพร้อมพร้อมพร้อม เออ
อาสุ
โตเป็นควายแล้วอีดอก
โอ้อีดอก
กดกดอัดแล้วใช่ไหม จะมาดูมุกรับบีบนะคะรับบีบกัน รับบีบกันนะคะ เฮียรับบีบค่ะทุกท่าน อีมุกมึงอุบาทมากมึงหัวโปกมากอีเฮีย
พัทรพร
ไอ้เฮียแล้วมึงสะพายกระเป๋าทำไมอะ
พัทราลูก พร้อมแล้ว
เตรียมเตรียม
เตรียม
ระวัง ไปดึง อย่าลืมกด Like กดแชร์
รู้นะว่ามึงจะเบื่อแต่ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
คือพวกเราก็เต็มที่นะ
อ๋อแล้วมึงจะเดินหนีกันทำไมวะเดินกลับมาดิ
เต้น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 
อย่างนั้นแหละ
เต้นทุกคนคนดูเต้นตื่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 น
ยืด
ตื่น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 
ไม่ใช่หัวกูแล้วเด้อ
ตื่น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 โอ้ย ฮัลโหลเครื่องบินเจ็ตเอามาจอดเลยเอามาจอดเลย เครื่องบินเจ็ตอะจอดจอดกลางเลยจอดกลางเลยโอเคโอเค
ว้าว
ฮัลโหลบ่อน้ำมันที่ เมื่อเช้าคุณเจอนี่ เป็นไงบ้างโอเคโอเคโอเค ฮัลโหลอ๋อเขาผิดเคเค
ฉันเหมือน คน กำลัง ที่ยืนที่ลึกที่แสน ฉันเหมือนคนกำลังจะตาย ฉันเหมือน ทดแทงข้างหลัง
มันทะลุถึงหัวใจ
หัวนม หัวนมแล้วกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปทำงานต่อกันครับ หมายถึงหมายถึงกูคนเดียวค่ะ
ทำงานที่เรารัก
อย่าลืมเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ
มาหนึ่งมาหนึ่งเราทาทาเขาเสร็จละเหนื่อยมากร้อนมากด้วย
ร้อนมาก
ปวด
แค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ลำปาง อย่าลืมล้างแมสค่ะ
ใส่แอลกอฮอล์นะครับ
ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบนาที
เราถ่าย
หนึ่งนาที
เร็วมากทุกคนตรงเวลามาก ไม่ มาช้าแต่เลิกตรงนี่หรอก
เป็นไง คือรู้ไงไงมากี่โมงก็เลิกตอนนี้ไง ฝรั่งมึงซื้อนะ
เรามีดีฟเรามี storyboard
ใช่เพราะ
กูก็เลยทำ
เรามี storyboard มันก็เลยไวขึ้นไม่งั้นเราก็จะมานั่งคิดกันก่อน เดี๋ยวเราจะแปะ storyboard อุบาทว์อุบาทว์ไว้ให้ทุกคนดูนะคะ
รีวิวไปแล้วเดี๋ยวกูแปะให้ดู
เดี๋ยว แปะตัวเป้งๆตรงนี้เลยเดี๋ยวให้มึงแปะไว้ให้เลย เล่นเล่น
นี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยัง
ขอขอบคุณ พี่พิมพ์ พิมยาดากลิ่นทอง ที่ทำให้ช่องหม่อมห้าหย่อย มีผู้ติดตามครบ หนึ่งร้อย subscriber หลังจากที่เราทำช่องมานาน หก เดือน ขอบคุณพี่พิมพ์มาจากใจจริงๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีพี่พิมพ์วันนี้ คงไม่มีช่องหม่อมค่ะ